ปีนี้เรามองว่าธุรกิจประกันชีวิตในประเทศไทยน่าจะเติบโตประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากปีที่ผ่านมาเรามีเบี้ยรับรวมในอุตสาหกรรมธุรกิจประกันชีวิตสูงถึง หกแสน กว่าล้านบาทนะคะ เหตุผลที่เรามองว่าแล้วเรารวมถึงสมาคมประกันชีวิตด้วยนะคะ มองว่าปีนี้จะมีการเจริญเติบโตก็ ขึ้นอยู่กับเทรนด์ที่เราได้เห็น หนึ่ง เราเห็นเทรนด์ที่จะมีลูกค้าสนใจแผนประกันชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เกิดขึ้นเนื่องจากเราเพิ่งผ่านโรคระบาดนะคะ แล้วก็ทุกคนยังนึกถึงสุขภาพของเขา แล้วก็รู้ว่าความจำจำเป็นของประกันสุขภาพยังมีมากกว่าสมัยก่อนนะคะ และแน่นอนเราได้เห็น โอ ไอ ซี และรัฐบาลเขาตั้งใจที่จะประชาสัมพันธ์ ธุรกิจของเรา แล้วให้ผู้บริโภคในประเทศไทยเข้าใจถึงประโยชน์ที่ธุรกิจประกันชีวิตได้ให้กับเขาและครอบครัวของเขา อันนี้จะเป็น factor ที่เรามองว่าน่าจะทำให้ธุรกิจของเราในปีนี้เติบโตได้นะคะ กรุงไทย แอกซ่า เป็นปีแห่งการเจริญเติบโตหรือ Year of Growth สองพันยี่สิบสาม นะคะ เราเริ่มต้นในปีนี้เรามีลูกค้าประมาณ สองล้านสองแสน คนนะคะ และเราเป็นหนึ่งในห้าบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในธุรกิจประกันชีวิต เราขายประกันผ่านสองช่องทางหลักนะคะ Bancassurance กับช่องทาง Agency ซึ่งประมาณคนละครึ่งนะคะ และเรามีสำนักงานตัวแทนทั่วประเทศด้วยเพื่อจะเข้าถึงลูกค้าของเรา สิ่งที่น่าสนใจกับธุรกิจของกรุงไทยแอกซ่าก็คือว่าเรามีผู้ถือหุ้นสองผู้ถือหุ้นหลัก มีธนาคารกรุงไทยในประเทศไทย และเรามี แอกซ่า Group จากต่างประเทศ เพราะฉะนั้นในบ้านของเราเราทำงานใกล้ชิดกับธนาคารกรุงไทย เพื่อเสนอผลิตภัณฑ์ให้กับเครือข่ายของเขา ลูกค้าของเขาหลายล้านคนทั่วประเทศ ปีที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมาช่วงที่เรามีโรคระบาด มีสงครามยูเครน แล้วมีเศรษฐกิจที่ผันผวน บริษัทของเรายังไปได้ดีมากในด้านของการเงินนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีพื้นฐานที่มั่นคง และเราพร้อมที่จะขยายธุรกิจของเราในปีนี้นะคะ โอ้ยสนุกและน่าสนใจนะคะเเราได้วางแผน สำหรับการเจริญเติบโตเรามี strategy แบ่งตามห้าเสาหลักนะคะ เสาหลักที่หนึ่งเกี่ยวข้องกับขยายช่องทางจำหน่าย ในเสาหลักนี้เราพูดถึงช่องทางตัวแทน ซึ่งตัวแทนของเราเรามีทั่วประเทศนะคะ ปีนี้เราจะเพิ่มจำนวนตัวแทนใหม่ไตรมาสที่หนึ่งเราได้เพิ่มจำนวนตัวแทนใหม่เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเราเพิ่มตัวแทนแล้วก็เพิ่มคุณภาพเรามีกรุงไทย แอกซ่า Prime Business Academy ที่มีหลักสูตรหลายรูปแบบเพื่อสอนแล้วพัฒนาตัวแทนใหม่ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรแบบ face to face virtual หรือ hybrid นะคะเราจะฝึกให้เขาผ่านหลักสูตรอบรมของเราเพื่อเสนอผลิตภัณฑ์ตามรูปแบบที่แบบมืออาชีพและแน่นอนเราต้องมีอาวุธช่วยให้เขา ให้การบริการที่มืออาชีพด้วยมีอุปกรณ์แบบดิจิทัลนะคะเรามีระบบชื่อ Remote Digital Selling นะคะซึ่งระบบระบบนี้น่าสนใจมากเราเริ่มมาใช้ในช่วงโรคระบาดโควิดแต่เรายังใช้อยู่นะคะ Digital Remote Selling เป็นระบบหนึ่งที่ทำให้ตัวแทนยังเสนอผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้าแต่ลูกค้าไม่ได้อยู่ในห้องไม่เป็นไรอยู่ที่บ้านคุยกับตัวแทนใช้หน้าจอใช้วิดีโอใช้เทคโนโลยีที่อยู่ในระบบ Digital Remote Selling แล้วยังซื้อประกันได้นะคะรวมถึง จ่ายเบี้ยตามระบบทำ อี เค วาย ซี ตามระบบนะคะเราเป็นหนึ่งในไม่กี่บริษัทในธุรกิจประกันชีวิตในประเทศไทยที่ได้รับการอนุมัติจาก โอ ไอ ซี เพื่อจะใช้ระบบนี้เพราะฉะนั้นเรามีชุดครบสำหรับตัวแทนเพื่อจะ ทำงานแบบมืออาชีพมากและเรามีหลักสูตรอบรมเพื่อจะพัฒนาเขาด้วยและเราจะมี AXA Prime Blue ซึ่ง AXA Prime Blue จะเป็นตัวแทนที่เข้ามาใหม่และเหมือนแบบอนุบาลเราจะเราจะให้ intensive training กับเขาในช่วงหนึ่งแล้วก็มีเงินช่วยเหลือในช่วงหนึ่งนะคะเพื่อจะให้เขาแบบเพิ่มศักยภาพและกระโดดขึ้นมาเป็น AXA Prime ในระยะไม่นานปีนี้เราได้เปิดสำนักงานตัวแทนใหม่อีกหกแห่งนะคะซึ่งตอนนี้เรามีสำนักงานตัวแทนทั่วประเทศสูงถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าที่ เสาที่สองยังเกี่ยวข้องกับการขยายธุรกิจนะคะเสาที่สองเกี่ยวกับขยายพันพันธมิตรของธุรกิจหรือธนาคารกรุงไทยซึ่งในทุกปีธนาคารกรุงไทยจะวางแผนห้าปีแล้วเราจะวางกลยุทธ์เพื่อสอดคล้องกับแผนของธนาคารกรุงไทยซึ่งปีนี้เราจะมีกิจกรรมมากมายกับธนาคารกรุงไทย เพื่อจะเข้าถึงลูกค้าของเขาตามช่องทางที่เหมาะสมกับลูกค้าของเขาเช่นเดียวกัน แล้วแน่นอนต้องมี Digital Tool แน่นอนมีหลักสูตรอบรมให้กับ Financial Planner ของธนาคารกรุงไทย เราจะมี Digital Selling อันใกล้นี้นะคะ ที่เราจะขายด้วยผ่าน Emma by แอกซ่า นะคะ ซึ่งกำลังจะมาเพื่อความสะดวกสบายของลูกค้าเดิมและลูกค้าใหม่นะคะ เสาหลักที่สามเกี่ยวข้องกับ Technology and Data แน่นอนในปัจจุบันเราดำเนินธุรกิจ ไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ใช้เทคโนโลยี และในบ้านของเราเราดู touch point ของลูกค้าทุก touch point เป็น face to face หรือเป็น digital สำหรับ touch point ทั้งหมดนะคะ ซึ่งภายในปีนี้เราต้องทำได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บางท่านรู้จัก Emma ไปแล้วใช่ไหมคะ Emma by แอกซ่า ซึ่ง Emma เป็นผู้ช่วยส่วนตัวดิจิทัลนะคะ เป็นผู้ช่วยส่วนดิจิทัลของเรา แล้วภายใน Emma ระบบ Emma แอปพลิเคชันของ Emma เรามีการบริการเยอะแยะ ซึ่งเซลลี่จะพูดถึง ในวันนี้อีกนิดหน่อยนะคะ Emma เสาหลักที่สี่เกี่ยวกับ ลูกค้าตลาดและวัฒนธรรมขององค์กรนะคะ culture ขององค์กร ซึ่งเรามาดูว่าความต้องการของลูกค้าคืออะไร และเราจะออกผลิตภัณฑ์ตามความต้องการนั้น ที่กรุงไทยแอกซ่าเราได้วางผลิตภัณฑ์ตามคอนเซปต์ของ Pearl ซึ่งมี P เป็น protection ความคุ้มครองนะคะ R H ก็คือ health สุขภาพ E การศึกษา R เกษียณ retirement แล้วก็ L legacy ซึ่งตอนนี้กรุงไทยแอกซ่ามีผลิตภัณฑ์ครบชุดตาม Pearl Concept นะคะ ล่าสุดเราเพิ่งได้เปิดตัวของผลิตภัณฑ์ใหม่ชื่อ Ultimate Growth นะคะ Ultimate Growth เป็นแผนออมทรัพย์ที่มี มีการต้อนรับที่ดีมากจากลูกค้าใน สามถึงสี่ เดือนแรกหลังจากเราเปิดการขายนะคะ ในในเสาหลักที่สี่นี้นอกจากผลิตภัณฑ์การบริการที่ต้องดีเลิศแล้วเรามี Emma เข้ามาช่วยนะคะ วัฒนธรรมขององค์กรสำคัญ ถ้าเราทำงานเร็วขึ้น ง่ายขึ้น สบายขึ้น ลูกค้าจะได้การบริการจากเราที่ง่ายขึ้น สบายขึ้นเช่นเดียวกัน องค์กรของเราเป็นแบบ learning culture นะคะ เราไม่ได้อยู่นิ่งแต่เราต้องพัฒนาตัวเองทุกคนในองค์กรตลอดเวลา upskill แล้วก็ให้เขาแบบมีมี skill ที่เพิ่มขึ้น เพื่อจะทำงานได้ในยุคใหม่ที่เรากำลังจะเข้าถึงนะคะ เสาหลักที่ ห้า เสาสุดท้ายก็เป็น sustainability ทุกคนไม่ว่าจะเป็น ซี อี โอ เป็นพนักงาน เรามีความจำเป็นที่จะช่วยสังคมนะคะตลอดเวลา เราจะมองในฐานะที่เราเป็น ประกันชีวิตเป็น insurer แล้วก็ในฐานะที่เราเป็น investor ค่ะ และเราต้องทำสิ่งที่ดีสำหรับสังคม ดีสำหรับสิ่งแวดล้อมนะคะแล้ว หลายปีติดต่อกันเราได้มีกิจกรรมเพื่อสังคมแล้วเพื่อสิ่งแวดล้อมปลูกต้นไม้หนึ่งแสนกว่าต้น ในหลายจังหวัดแล้วเราทำกิจกรรมนี้เพื่อจะให้พนักงานเข้าใจถึงความจำเป็นที่จะแบบประหยัดการใช้กระดาษแล้วเพื่อจะช่วยให้ฝ่ายขายเริ่มใช้เทคโนโลยีมากขึ้นนะคะนี่เป็นกิจกรรมหนึ่ง โอเคไฮไลท์ของเราในปี สองพันยี่สิบสาม ไฮไลท์ในเอเจนซี่เรามีจำนวนตัวแทนใหม่ที่เข้ามาอยู่ในบริษัทของเรา มากกว่าปีที่ผ่านมาสูงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ พี อี ของเราก็เพิ่มขึ้นด้วยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีผลิตภัณฑ์ที่ออกมาใหม่ที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้ารวมถึง Ultimate Growth ซึ่งเป็นแผนออมทรัพย์ที่มีเงินปันผลที่คาดว่าจะจ่ายแล้วตัวแทนใหม่ในทุกระดับ ค่อนข้างชอบ Ultimate Growth นะคะกลับมาที่ตัวแทนใหม่เรามีตัวแทน เอ เอ็กซ์ เอ Prime สิ้นปีที่ผ่านมาสูงถึง สี่ร้อยหกสิบเอ็ด คนนะคะและเราจะมี เอ เอ็กซ์ เอ Prime เป็นตัวแทนเป็นผู้บริหารตัวแทนและเป็นเจ้าของสำนักงานด้วยซึ่ง เอ เอ็กซ์ เอ Prime ช่วยยกระดับของคุณภาพของช่องทางเอเจนซี่ที่กรุงไทย แอกซ่า Emma by แอกซ่า ตอนนี้เรามีลูกค้าที่ลงทะเบียนมาใช้สูงถึงประมาณ เจ็ดแสน คนเข้ามาใช้ การบริการหลังการขายหลังการซื้อถ้าเราเป็นลูกค้าประกันสุขภาพและเราใช้ Emma เราเข้ามานัดหมอผ่านระบบก็ได้ ไม่จำเป็นไปโรงพยาบาล ใช้ telemedicine และเรามีการบริการเพื่อจะส่งยาไปที่บ้านภายในไม่กี่นาทีนะคะอันนี้เป็นการบริการหนึ่งที่ได้การต้อนรับที่ดีมากจากลูกค้าของเรา กิจกรรมเพื่อสังคมเป็นอีก factor หนึ่งเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งเราเพิ่งผ่าน Save แอล ซี นะคะซึ่ง Save แอล ซี เป็นโครงการกับ Phuket Marine Biological Center และ Phuket Laguna Foundation เรา อนุบาล เต่าทะเลจนถึงเขาแข็งแรงพอที่จะปล่อยสู่ทะเลนะคะ แล้ว เงินสนับสนุนของเราจะช่วยให้เขาอนุบาล Leatherback Turtle ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าประเทศ ระดับโลกที่ได้อนุบาล Leatherback ได้นะคะ อันนี้เป็นกิจกรรมที่พนักงานทุกคน รู้สึกประทับใจ อีกไฮไลท์หนึ่งของเรา เรา มีรางวัลล่าสุดนะคะ เป็นรางวัลที่เราได้จาก Brand campaign Uh, make time for me time make time for me time หมายความว่าอะไร เราต้องหาเวลาสำหรับตัวเองเพื่อหาเวลาสำหรับสุขภาพ ซึ่งเราได้รับรางวัล uh, Best Best Marketing Campaign จาก Global Economics Award สองพันยี่สิบสาม uh, สิ้นปีที่แล้วเราเป็นอันดับสองในตลาดในด้านของ Brand Consideration Brand Consideration คืออะไร เมื่อคนนึกถึงซื้อประกัน เขาจะนึกถึงบริษัทกรุงไทยแอกซ่าเป็นอันดับสองนะคะจาก ทุกบริษัทในธุรกิจประกันชีวิต และ ในแง่ของ Net Promoter Score หรือความพึงพอใจของลูกค้า เราได้เป็นอันดับหนึ่งในปีที่ผ่านมา ซึ่งเรามองว่าอันนี้เป็นไฮไลท์เพราะว่าเรามี Brand Loyalty ในบ้านของเรา รางวัลซึ่งเราเรา เรามีรางวัลจากบริษัทหลายรางวัล แล้วก็รางวัลส่วนตัว จริงๆ ไม่ใช่เป็นรางวัลส่วนตัว เพราะว่ารางวัลนี้มาจากฝีมือแล้วการทำงานหนักของพนักงานทุกคนนะคะ เพิ่งได้รับรางวัล Best Women ซี อี โอ นะคะ Women ซี อี โอ ในธุรกิจประกัน แล้วปีที่ผ่านมาได้รับรางวัลหนึ่งชื่อ Elite Women Elite Women เป็นรางวัลในภูมิภาคเอเชียสำหรับธุรกิจประกันชีวิต เขาจะมีประมาณ สิบสอง คนจากหลายประเทศ แล้วก็เซลลี่เป็นหนึ่งคนจากประเทศไทยนะคะ เคยได้เป็น ซี อี โอ of the Year ในภูมิภาคเอเชียด้วย แล้วเคยได้เป็น Most Influential uh, ซี อี โอ ใน Southeast Asia แต่เหมือนที่พูด รางวัลเป็นในชื่อของเซลลี่แต่รางวัลเป็นของพนักงานที่กรุงไทยแอกซ่าทั้งหมดนะคะ ซึ่ง รู้สึกภาคภูมิใจกับบริษัทของเราในหลายด้าน ไม่ใช่เป็นการบริการอย่างเดียว ไม่ใช่เป็นยอดอย่างเดียว ไม่ใช่เป็น good governance แต่ในภาพรวมของเรา เราเป็นบริษัทที่มีพื้นฐานที่มั่นคงมากนะคะ ลูกค้า core value ของเราคือ customer first และลูกค้าของเราได้ให้ให้คะแนนหนึ่งในแง่ของ เอ็น พี เอส We're on the right track เรามีแบรนด์ที่อยู่ในใจของคนไทยทั่วประเทศ เรามีสองช่องทางหลักที่มีคุณภาพสูง และพร้อมแนะนำผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายด้วยให้กับลูกค้า เราได้เป็นบริษัทที่ทันสมัย เราใช้เทคโนโลยีครบถ้วนเพื่อจะให้ touch point ของลูกค้าเป็นตาม face to face หรือ digital ได้ตามความสะดวกของเขานะคะ ผลิตภัณฑ์ เรามีในหลายรูปแบบ รวมถึงสุขภาพที่เป็นประกันสุขภาพที่ลูกค้าอยากซื้อประกันโรคร้ายแรง และประกัน ไอ แอล พี Investment Link การลงทุน ซึ่งไม่ใช่ทุกบริษัทที่มีแผนการลงทุนแบบเรา แล้วเรามีครบชุดสำหรับการลงทุน และตัวแทนของเราที่พร้อมเรามีสิทธิ์ที่จะขายแผนการลงทุน เรามีเยอะแล้วก็เติบโตเป็นต่อเนื่อง แล้วล่าสุดเราเพิ่งได้มาใช้ Digital Wellness Platform หนึ่งชื่อ Active นะคะหรือไม่ใช่ Active เป็น Active Active ซึ่ง Active จะเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งบน Emma ที่ทำให้ลูกค้ามามาวิเคราะห์ว่าเขาออกกำลังพอไหมนอนพอไหมคุณภาพของนอนเป็นยังไง คุณภาพของชีวิตเป็นยังไง และ ในแต่ละวันเขาจะได้คะแนนออกมา แล้วเขาแข่งขันกับตัวเองว่าคะแนนต้องอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เพื่อจะทำให้เขารู้ว่าใช่สุขภาพของเขาดีแล้ว mind health ของเขาก็ดี เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ลูกค้าเริ่มมาใช้มากขึ้นในในทุกๆวันทุกๆอาทิตย์เท่าที่เราดูนะคะ และเราภูมิใจด้วยในแง่ของ sustainability เพราะว่าเราเรามองว่าเป็นเป็นความรับผิดชอบของเราเป็นหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นบริษัทประกันชีวิตที่จะแบบให้อะไรกับสังคม ช่วยให้สิ่งแวดล้อมของเรา ไปในทิศทางที่ดี เพื่อลูกหลานของเราในอนาคต ซึ่งต้องบอกว่าทุกวันที่เรามาทำงาน ทุกวันที่เรามาดูแลลูกค้า ทุกวันที่เราผลิต product ใหม่ เทคโนโลยีใหม่ ทุกวันที่เรา ฝึกตัวแทนหรือพนักงานเราทำเพื่อลูกค้าและเพื่อพนักงานและเพื่ออาชีพของตัวแทนฝ่ายขายในอนาคตแล้วเราได้เห็น การเติบโตเป็นต่อเนื่องแล้วเราได้เห็นคุณภาพของงานที่เพิ่มขึ้นตลอดแล้วเรารู้สึกภาคภูมิใจค่ะ